พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อัญญาโกณทัญญะ อัญญาโกณทัญญะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า วันนี้ขอเสนอสื่อธรรมมือเพื่อน้อง ตอนปฐมเทศนา พระพุทธเจ้าเสด็จพุทธดำเนินไปตามลำดับ จนถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นที่อยู่ของท่านปัญจวัคคีย์ พระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ที่อยู่ของท่านเหล่านั้น ปัญจวัคคีย์เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแต่ไกล จึงได้นัดหมายกันและกันว่า พระสมณโคดมนี้เป็นผู้คลายความเพียร เวียนมาเพื่อเป็นคนมักมากในปัจจัย เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง มีร่างกายสมบูรณ์ มีอินทรีย์ผ่องใส มีวรรณะดุจทองกำลังเสด็จมา พวกเราไม่พึงอภิวาท ไม่พึงลุกต้อนรับ ไม่ควรรับบาตร แต่พระองค์ประสูติในราชตระกูล เราควรจัดวางอาสนะไว้ เมื่อพระองค์ทรงปรารถนาก็จะประทับนั่ง ครั้นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปถึง ท่านเหล่านั้นได้ลืมคำมั่นสัญญาที่ตกลงกันไว้ ต่างลุกขึ้นต้อนรับ รูปหนึ่งรับบาตร รูปหนึ่งปูอาสนะ รูปหนึ่งจัดหาน้ำล้างพระบาท รูปหนึ่งจัดตั้งตั่งรองพระบาท รูปหนึ่งนำผ้าเช็ดพระบาทเข้าไปถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับบนอาสนะแล้ว ทรงแสดงให้ท่านปัญจวัคคีย์ได้ทราบถึงการตรัสรู้ของพระองค์ รับสั่งกับปัญจวัคคีย์ว่า พวกเธอทั้งหลาย บัดนี้เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจักแสดงธรรมนั้นแก่พวกเธอ เมื่อพวกเธอปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่นานนัก จักทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนแล้วบวชเป็นบรรพชิตต้องการ ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบัน เมื่อทรงตรวจสอบอัธยาศัยของท่านปัญจวัคคีย์เห็นว่า มีความพร้อมมากพอต่อการฟังอมตะธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าได้รับสั่งเรียกท่านเหล่านั้นมา แล้วรับสั่งความว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองประการอันบรรพชิตไม่ควรเสพคือ กามสุขัลลิกานุโยค การประกอบตนให้พัวพันหมกมุ่นอยู่ในกาม อันเป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นเรื่องของคนมีกิเลสหนา ไม่เป็นธรรมอันประเสริฐ ไม่เกิดประโยชน์อะไร และอัตตกิลมถานุโยค การทรมานร่างกายให้ได้รับความลำบาก เพราะเป็นทุกข์ ไม่เป็นธรรมอันประเสริฐ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร ทรงแสดงข้อปฏิบัติอันเป็นกลาง ไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองประการนั้น ที่พระองค์ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำให้เกิดดวงตา ญาณ เครื่องรู้ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้ดี และเพื่อความดับ ข้อปฏิบัติเหล่านั้นคือ อริยมรรคมีองค์แปดประการ และทรงเน้นย้ำผลที่เกิด การทำให้อริยมรรคมีองค์แปดประการมีความสมบูรณ์ ทำให้รู้อริยสัจสี่ประการคือ ทุกขอริยสัจ ความจริงคือทุกข์ ได้แก่ความเกิด ความแก่ ความตาย และความโศก ความร่ำไร รำพัน ความทุกข์ ความเสียใจ ความคับแค้นใจ การพบกับสิ่งที่ตนไม่ชอบ การพลัดพรากจากคน สัตว์ ที่ตนชอบ ต้องการอะไรแล้วไม่ได้ตามที่ตนต้องการ สรุปเป็นการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า เป็นความทุกข์ ทุกขสมุทัยอริยสัจ คือ ตัณหาสามประการ ได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อันทำให้เกิดความมีความเป็นสืบเนื่องกันไป จิตตะกำหนัดเพลิดเพลินในสิ่งที่นั้นๆ และจะได้เพลิดเพลินยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกขนิโรธสัจ อันเป็นความดับทุกข์อย่างแท้จริง จิตสิ้นความกำหนัด การดับอย่างไม่เหลือแห่งตัณหา การสละตัณหา การวางตัณหา การปล่อยตัณหาจากจิต จิตไม่พัวพันในตัณหาที่ละไปแล้ว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับไปแห่งความทุกข์ ได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปดประการคือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การเจรจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ การพยายามชอบ การตั้งมั่น และสมาธิชอบ หลังจากทรงประกาศพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จนท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอริยบุคคลระดับพระโสดาบัน จึงขอบวชในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้ารับสั่งว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด ท่านกลายเพศเป็นภิกษุที่มีบริขารของภิกษุสมบูรณ์ ดุจพระเถระที่บวชมานานแล้ว วันนั้นจึงเกิดเป็นพระรัตนตรัยครบองค์สาม คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงปกิณกะเทศนา ตามสมควรแก่อัธยาศัยของท่านวัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ จนท่านเหล่านั้นบรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบัน ได้ขอบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระพุทธเจ้าน้องๆหนูๆควรรู้ไว้ พระธรรมของพระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ว่า หนทางดับทุกข์นั้นต้องรู้จักการเดินทางสายกลาง คิด พูด ทำอย่างถูกต้อง และเข้าใจความจริงของชีวิตคำศัพท์ที่ควรรู้ เทศนา การแสดงธรรมสั่งสอน อภิวาท การกราบไหว้ อาสนะ ที่รองนั่ง อมตะธรรม พระนิพพาน บริขาร เครื่องใช้สอยของนักบวช